สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Angel Okano Channel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวนั่งรถไฟฟ้า3สายครับ มันจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีตลาดมีนบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่3ครับที่รีวิวรถไฟฟ้า3สายครับ มาอยู่ที่สายสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันเลยนะครับ เอาละครับ ซึ่งผมจะกดข้ามสายไปสายสีเขียวนะครับ เอาละครับ กดขยายครับ ผมจะไปลงที่สถานีหมอชิดแล้วกันครับ โอเค ราคา60 บาทครับ โอเคครับ แล้วเราก็สอดแบงค์เข้าไปเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ได้บัตรมาแล้วนะครับ จะเป็นของ BTS นะครับ ถ้าเดินทางแค่ติดสายสีชมพูก็จะเหมือนของสายสีเหลืองนะครับ บัตรจะเป็นรูปแบบเหมือนของสายสีเหลืองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแตะเลยนะครับ โอเคครับ เราไปชานชาลา2ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มาถึงชั้นชานชาลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอรถไฟฟ้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้ามาถึงชานชาลาแล้วนะครับ มานู่นแล้วครับ นี่ครับ จะเหมือนของสายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ โอเค เข้าไปกันเลยนะครับ
กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา
โอ้ วิวสวยมากเลยครับ
และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง
เอาละครับ พร้อมออกเดินทางแล้วครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ ดูจากการเคลื่อนที่ของรถไฟฟ้าครับ ช่วงที่มาทดลองครั้งแรกครับ ที่ผมไปศูนย์ราชการนนทบุรี มันวิ่งไปช้าๆครับ ครั้งนี้มันก็วิ่งเร็วมากเลยครับ จากเดิมนะครับที่ช่วงทดลองครับ คนจะเยอะแบบนี้นะครับ แต่นี่เริ่มเก็บค่าโดยสารคนก็เลยน้อยลงครับ
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line วัดพระศรีมหาธาตุ
ครับ เดี๋ยวผมจะลงสถานีนี้นะครับ โอเคไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสายสีเขียวกันต่อครับ ตอนนี้มาถึงชานชาลาของสายสีเขียวนะครับ นี่ทางที่จะไปทางเคหะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอรถไฟฟ้ามาก่อนนะครับ รถไฟฟ้ามาพอดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ
จับ
โอเค
กรุณาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ
เข้ามาข้างในแล้วนะครับ
Attention.
ไปกันเลยนะครับ
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ 11 Next station 11th Infantry Regiment.
โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่สถานีหมอชิตครับ
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี Next station หมอชิต Interchange with MRT Blue Line. หมอชิต
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงสถานีนี้แล้วนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป MRT สายสีน้ำเงินกันต่อครับ บัตรที่ได้มาจากสายสีชมพู ก็สามารถขึ้นที่สายสีเขียวได้นะครับ เดี๋ยวสอดบัตรคืนเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไป MRT สีน้ำเงินกันต่อครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ MRT สวนจตุจักรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ จากสวนจตุจักรไปพระราม9ครับ ราคา 31 บาทนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอาไปแตะเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปลงที่ชานชาลากันครับ เราใช้ชานชาลา1นะครับ ไปทางหลัก2ครับ เดี๋ยวเราลงไปกันนะครับ ตอนนี้มาถึงชั้นชานชาลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอรถไฟฟ้ามาก่อนครับ เอาละครับ และตอนนี้ รถไฟฟ้ากันเข้าสู่ชานชาลาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีพหลโยธิน ประตูรถจะเปิดด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station พหลโยธิน The train doors open on the right. Passengers can connect to the green line at this station. สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ Next station ลาดพร้าว Train doors open on the right. Passengers can connect to Yellow Line at this station. สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
ไปเจอกับ โคราช người ta người ta bảo là về nhà 哦，没有，海当生啊，不是不是海当生
สถานีต่อไป สถานีห้วยขวาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
比较好，我
Next station ห้วยขวาง Train doors open on the right. สถานีห้วยขวาง ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ห้วยขวาง Station. Please mind the gap between train and platform. ขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
เออก็ ไปเถอะมีเวลาก็ค่อยจำพรุ่งนี้ก็ได้ ลงไปหาอะไร ไม่จะไปซื้อของด้วย
สถานีต่อไป สถานีพระราม9ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station พระราม9 Train doors open on the right.
สถานีพระราม9 พระราม9 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม 9 Station. Please mind the gap between train and platform.
เอาครับ เดี๋ยวลงเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่กีดขวางทางเข้าออกบริเวณประตู กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านใน เพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please. Please move inside the
เอาครับ หยอดเหรียญด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวได้เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะผมต้องไปที่อื่นต่อครับ โอเค ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันนั้นแสนมีความสุข ในทุกวัน เพราะการเดินทางมันช่างสะดวก รวดเร็วและทันใจ ชีวิตง่ายได้ เพราะนี่คือ Happy Blue Line.